นี่ครับผมรถเข้าใหม่สีดำนะครับ หายากมาก นะครับ ตัวจริงครับผม สวยกริบครับหายาก ล้อแม็กเดิมๆเลยนะครับสวยกริบ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ เดิมๆสวยกริบนะครับผม มาดูเลขไมล์กัน นี่ครับวิ่งเก้าหมื่นเอ้ย เก้าพันโลครับผม เก้าพันเก้าร้อย ครับ นี่เลยครับ เปิดประตู ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ นี่เลยครับ ประตูไฟฟ้า ยังใหม่กริบเลยครับ ป้ายแดงชัดๆครับผมปีสองพันยี่สิบ หายากมากใครที่หาอยู่ ลองเข้ามาดูได้นะครับสวยครับ เนาะครับ จอดอยู่ชัยพฤกษ์นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับประตูท้ายไฟฟ้า เดิมๆครับ หายากมากครับรุ่นนี้นะครับ ลองดูนะเผื่อ สนใจ เรามาลองสตาร์ทเครื่องดูครับ แอร์เย็นฉ่ำ ครับ นะ ครับ แอร์เย็นครับผมเนาะ ครับสวยกิ๊บครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ เดิมๆครับ ใครหาอยู่นะ ลองมาดูนะครับ หนึ่งล้านแปดแสน เก้าหมื่นบาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ